สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะวันนี้ก็ราคาโปรโมชั่นสำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ครับผมราคาหนึ่งร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมอ่าแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อรับแค่หนึ่งองค์นะผมขอค่าอ่าคิดค่าบริการห้าสิบบาทนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสามองค์ผมจะส่งให้ฟรีครับผมรับหนึ่งองค์สององค์ผมขอคิดค่าบริการนะพี่นะห้าสิบบาทครับผมอันนี้แจ้งกันไว้ก่อนเนาะพี่เนาะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสามองค์ก็จะส่งให้ฟรีครับผมสำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์นะพี่นะมีจัดโปรมาให้อีกแล้วครับผมส่วนอ่าส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วนในดีไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ่าสไลด์พีนี้เดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นพระปิดตารายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ ตรงนี้จะเป็นพระปิดตารายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ครับ นี่ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมหนึ่งร้อยบาททุกองค์เลยครับผม <laughs> แต่ผมแจ้งไว้แล้วนะถ้าพี่ๆอ่าท่านใดครับผมรับหนึ่งองค์หรือสององค์ผมขอคิดค่าบริการห้าสิบบาทนะพี่นะขอคิดค่าส่งนะพี่นะห้าสิบบาทแต่ถ้ารับสามองค์นี่คือผมจะส่งให้ฟรีครับผมนี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งนะพี่นะนี่องค์นี้หมายเลขหนึ่งถูกใจองค์ไหนก็จดหมายเลขกันไว้ได้เลยนะพี่นะต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสอง นี่ องค์นี้จะเป็นพระปิดตาหมายเลขสองครับผม นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสองนะพี่นะ นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสองครับผมหมายเลขสอง ต่อไปเป็นพระท่ากระดานหมายเลขสาม นี่ เขาน่าจะทาแบบว่า เขาทาไหมแบบเนี้ย ทาสีไหมหรือว่าเป็นแบบของเขาเองแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยได้มาแบบนี้เลย เนี่ย นี่ครับ องค์เนี้ยหมายเลขสามนะพี่นะองค์นี้หมายเลขสาม ต่อไปเป็นหมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปานครับผม หมายเลขสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อปาน นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขห้า รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ครับ นี่ ตรงนี้หมายเลขห้าครับผม นี่ นี่หมายเลขห้านะพี่นะองค์นี้ ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้าหมายเลขหก นี่ เป็นหลวงพ่อโสธร สองหน้าครับผม นี่ หมายเลขหกครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขหก ต่อไปเป็นปิดตาทางวัดสะพานสูงหมายเลขเจ็ด นี่ องค์นี้หมายเลขเจ็ดครับผมนี่ ต่อไปเป็นพระผงหลวงพ่อเกษมหมายเลขแปด เนื้อผงหลวงพ่อเกษมมีจีวรมาด้วยนะพี่นะนี่ นี่เป็นรุ่นบารมีแปดหนึ่งครับผม นี่รุ่นบารมีแปดหนึ่งปีสามห้า นี่ครับนี่ องค์นี้หมายเลขแปด ต่อไปเป็นสมเด็จพิมพ์คะแนนหมายเลขเก้าเป็นไม้แกะนะพี่นะ เนี่ย เป็นไม้นะพี่นะเนี่ย นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะ นี่ หมายเลขเก้าครับผมองค์นี้ นี่องค์นี้หมายเลขเก้านะพี่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพร นี่สมเด็จ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่ครับ องค์นี้หมายเลขสิบนะพี่นะ สมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลขสิบสอง จะเป็น ลีลาสองหน้านะพี่นะนี่ลีลาสองหน้าหมายเลข สิบสองครับผม นี่องค์นี้หมายเลขสิบสอง ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสามนี่ครับ จะเป็นอะไรนะหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยใช่ไหม นะครับ หมายเลขสิบสามแล้วพี่นะ นี่ นี่องค์นี้หมายเลขสิบสาม ต่อไปเป็นพระผงสุพรรณหมายเลขสิบสี่ นะครับ นี่ องค์นี้หมายเลขสิบสี่ครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบห้า นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบห้า ต่อไปเป็นพระซุ้มกอเนื้อ เป็นเนื้อโลหะนะพี่นะนี่หมายเลขสิบหกครับผม พระซุ้มกอหมายเลข สิบหกครับผม นี่ครับนี่หมายเลขสิบหก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมหมายเลขสิบเจ็ด นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบเจ็ดครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้าหมายเลขสิบแปดครับผม เป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้า หมายเลขสิบแปดครับ องค์นี้หมายเลขสิบแปด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้า นี่ครับองค์นี้หมายเลขสิบเก้า ต่อไปเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรหมายเลขที่ยี่สิบ นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบครับผม ต่อไปเป็นเหรียญฉลุหลวงปู่เอี่ยมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสอง นี่ครับองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสอง ต่อไปเป็นอ่าเหรียญ เหรียญหล่อหลวงพ่อทบนะพี่นะหมายเลขที่ยี่สิบสาม นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทบ นี่ หมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมเหรียญนี้ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบสี่ องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จ หมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับผม นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นชินราชอินโดจีนหมายเลขที่ยี่สิบห้า ชินราชอินโดจีนหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขยี่สิบห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขยี่สิบหกครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยหมายเลขยี่สิบหก นี่ครับองค์นี้หมายเลขยี่สิบหก ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับผม ด้านหลังนี่จะเป็นตาโล่แผ่นดินนะพี่นะ นี่ องค์นี้หมายเลขยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขยี่สิบแปดครับผม นะครับองค์นี้หมายเลขยี่สิบแปด ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรหมายเลขยี่สิบเก้า กิ่งหลวงพ่อโสธรหมายเลขยี่สิบเก้าครับผม องค์นี้ ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่สามสิบจะเป็นสมเด็จ อ่าปกโพหลวงพ่อกวยครับผมเลย สมเด็จ โพเก้าใบหลวงพ่อกวยครับผม นี่รายการที่สามสิบ นี่ครับองค์นี้รายการที่สามสิบครับผมแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ